โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมิวนิกรองจ่าฝูงครับเลเวอร์มี ห้าสิบสอง แต้มจากการชนะ สิบหก เสมอ สี่ ไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะดาร์มสตัด สองศูนย์ ครับลงเล่นเดเบโพคาวกลางสัปดาห์นะครับเปิดบ้านเบียดชนะสตุตการ์ดมา สามต่อสอง ครับโดยคืนวันนี้ชาบีอลองโซยังหมดสิทธิ์ใช้งานอาตูเอเซเกลปาลาซิออสแล้วก็วิกเตอร์โบนิเฟสในแดนหน้านะครับคืนวันนี้เนี่ยประตูเป็นลูคัสฮาราเดสกี้เหมือนเดิมครับเกมรับโจนาธานทานะครับตรงกลางเนี่ยกรานิตชาก้ากับโรเบิร์ตแอนดริชแนวรุกเนี่ยมีตัวเลือกทั้งฟอร์เลียนเวียตโยนัสฮอปมันพาทริกชิกนะครับแล้วก็มีอดัมฮโลเซกเป็นตัวสอดแทรกได้เหมือนกันครับในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกห้าสิบ แต้มจากการชนะ สิบหก เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกลัดบัคมา สามหนึ่ง ครับโทมัสทูเคิลอาจจะได้คิมมินเจกลับมานะครับแต่ว่าตัวเจ็บก็ยังเป็นแซกกานาบี้คิงซี่โกมันอยู่บ้านซาลาโกซ่าตัวใหม่ด้วยนะครับประตูเป็นนอยเออร์ทีนี้เซนเตอร์ต้องดูว่ามินเจจะกลับมาเลยหรือเปล่าถ้าไม่ทันก็จะเป็นมัทชัยเดลิกกับเอริกไดเออร์นะครับแดนกลางโจชัวกิมมิชจะกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับกอเรสกาครับแนวรุกไม่น่าเปลี่ยนนะครับจามามูเซียล่าโทมัสมุลเลอร์เลรอยซาเน่หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับเกมแรกเจอกันเสมอ สองสอง ที่อาริอันส์อารีนาบ้านบาเยิร์นครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเสมอไหนเสมอกันก็อาจจะมองบาเยิร์นยังเป็นต่อเล็กน้อยนะครับแต่อย่าลืมว่าฤดูกาลที่แล้วบาเยิร์นก็บุกมาแพ้เลเวอร์คูเซ่นที่ไบอารีนาครับแถมฤดูกาลนี้ฟอร์มเลเวอร์สุดยอดจริงๆนะครับเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลครับเกมแบบนี้วัดใจฟอร์มเลเวอร์คูเซ่นดีกว่าบาเยิร์นยังไม่นิ่งนะครับเลเวอร์จะปิดประตูแพ้ในบ้านครับไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย